สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา สอนการรูทเครื่อง Android นะครับ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ได้ทุกเครื่องเลย แล้วก็เข้าไปใน Play Store ก่อนนะครับ ก็ search หาคำว่านะครับ BUSYBOX นะครับ อย่างนี้นะครับที่ผมลากไว้นะครับ นี่ครับลากไว้ แตะไว้ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นกล่องมีรูปเฟือง ฮะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดมานะครับ แล้วก็จะ เปิดมาหน้าต่างเงี้ย แต่มันจะมีโหลดมาวงกลมตรงนี้ ให้คุณรอครับ ตรงนี้โหลดเสร็จครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ มันก็จะไม่มีโหลดแล้ววงกลม แล้วก็ให้เรากดนี่ครับ นี่ครับ กดเลย โหลดเสร็จ กด แล้วก็กดนี่ครับ อันนี้เสร็จแล้วก็มากดนี่ฮะ ก็รอครับ รอ ตามว่าครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าคุณ รูทเครื่องแล้วหรือยัง อันนี้ไม่ปิดเครื่องนะไม่เหมือนโปรแกรมอื่น เราก็ออกครับ ก็ไปโปรแกรมนี้ครับ รูท อะไรก็ไม่รู้ ให้คุณโหลดได้จาก Play Store นะครับ ก็เข้าไป รอรอรอครับรอ แล้วก็กดนี่นะครับ นี่ปึ๊บ ถ้า ตัวหนังสือเป็นสีแดงแปลว่า รูทไม่สำเร็จนะครับ เขียนว่า sorry ตัวหนังสือสีแดงนะ ถ้าสีเขียวอย่างนี้ครับ สีเขียวนี่ แปลว่ารูทสำเร็จแล้วนะครับผม ดีใจไปเลยนะครับผม เจ๋งเลยนะครับผม โปรแกรมนี้โปรแกรมที่ง่ายที่สุดนะครับ วันนี้เราก็จะมา จบ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ